เพื่อนๆเคยได้ยินคำแนะนำที่ว่า ถ้าเราอยากจะลดน้ำหนักให้ได้ผลเร็วขึ้น และลดการสะสมไขมันในร่างกายเพิ่มด้วย เราไม่ควรกินแป้งในตอนบ่าย และในตอนเย็นก็ควรงดกินคาร์โบไฮเดรตไปเลยดีกว่า เช่นเราควรกินอะไรให้เสร็จภายใน สี่ถึงห้า โมงเย็น และมื้อสุดท้ายเราก็อาจจะมีผักผลไม้ ไข่สักสองฟอง และส้มตำนิดหน่อย เราก็จะผอมเองได้ โดยไม่ต้องออกแรงให้เหนื่อยเลย เป็นต้น แต่คำถามก็คือ เวลาในการกินคาร์โบไฮเดรตในตอนเช้าและตอนเย็น มันมีผลกับการลดน้ำหนักขนาดนั้นจริงหรือเปล่า และการที่เราไม่กินแป้งและงดข้าวเย็นไปเลย มันจะช่วยเราลดน้ำหนักได้ผลดีในระยะยาว และไม่เสี่ยงที่จะโยโย่จริงไหม หรือมันมีผลเสียอะไรบ้างที่เราต้องรู้ เช่นพอเราลดน้ำหนักได้แล้ว แล้วกลับมากินคาร์โบไฮเดรตอีกครั้ง เราจะเสี่ยงที่จะโยโย่ไหม และเราจะตะบะแตกหรือว่าหิวบ่อยๆตอนกลางคืน โดยเฉพาะก่อนนอนหรือเปล่า เป็นต้น สวัสดีครับ ผมโค้ชเค Fitterminal ดอท คอม และวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่าการกินคาร์บในตอนเช้าและการกินคาร์บในตอนเย็น มันเหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไง และถ้าเรามีเป้าหมายในการลดน้ำหนัก ลดไขมัน สร้างกล้ามเนื้อ และเพิ่มสมรรถนะในการออกกำลังกาย เราควรกินคาร์บเวลาไหนถึงจะได้ผลดีที่สุด จะมีอะไรบ้าง ตามมาเลยครับ เพื่อนๆรู้ดีแล้วนะครับว่าสารอาหารหลักหรือว่า macronutrients จะประกอบไปด้วยโปรตีนไขมันและคาร์โบไฮเดรต และในการลดน้ำหนักและมีสุขภาพดีไปพร้อมกันด้วย เราจะต้องเริ่มกินอาหารให้พอดีและหลากหลาย เพื่อที่ร่างกายจะได้รับสารอาหารหลักในสัดส่วนที่เหมาะสม ทีนี้คาร์โบไฮเดรตหรือว่าแป้งนะครับ ยังจะเป็นสารอาหารที่เพื่อนๆหลายคนเข้าใจว่ามันจะทำให้เราอ้วนเร็วขึ้น และทำให้ร่างกายบวมน้ำได้ ดังนั้นเราควรจำกัดปริมาณคาร์บที่กินในหนึ่งวัน หรือกินอาหารแบบ low carb diet ดีกว่า และอาจจะจำกัดช่วงเวลาในการกินคาร์บด้วย โดยเฉพาะการงดกินแป้งในตอนเย็นเป็นต้น ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ คาร์โบไฮเดรตแต่ละชนิดจะไม่เหมือนกัน นั่นก็คือคาร์บบางชนิดจะทำให้เราอ้วนเร็วขึ้นจริง แต่ในทางตรงกันข้าม คาร์บบางชนิดนะครับ ก็จะช่วยให้เราสร้างกล้ามเนื้อและลดไขมันได้เร็วขึ้น ซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวกับเวลาที่เรากินคาร์โบไฮเดรตเข้าไปเลย นักวิจัยยังพบด้วยว่าคาร์โบไฮเดรตมีส่วนช่วยสร้างกล้ามเนื้อ และเพิ่มความแข็งแรงระหว่างการออกกำลังกายให้ดีขึ้นอีกด้วย ต่อมาคำถามแรกก็คือคาร์โบไฮเดรตมีกี่ชนิด และให้พลังงานแคลอรี่เท่าไหร่ ก่อนอื่นนะครับ คาร์โบไฮเดรตจะเป็นแหล่งพลังงานที่ร่างกายเราต้องการและชอบมากที่สุด โดยเฉพาะสมองที่จะใช้น้ำตาลกลูโคสเป็นแหล่งพลังงานหลัก ทีนี้คาร์โบไฮเดรต หนึ่ง กรัม จะให้พลังงานประมาณ สี่ แคลอรี่ เท่ากันกับโปรตีน ซึ่งเราจะเห็นว่าการกินคาร์บเยอะเกินไปหรือมากกว่าที่ร่างกายใช้ ก็จะทำให้เราอ้วนขึ้นได้จริง แต่มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเวลาที่เรากินแป้งเข้าไป หรือพลังงานแคลอรี่ที่ร่างกายเราได้รับในหนึ่งวัน ยังเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดอยู่ ต่อมาคาร์โบไฮเดรตนะครับจะถูกแบ่งออกเป็น สอง ชนิดใหญ่ๆ นั่นคือ หนึ่ง คาร์บเชิงเดี่ยวหรือว่า simple carbs ที่จะย่อยและดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายและเร็วกว่า เช่นผลไม้น้ำผึ้งนม และน้ำตาล สอง คาร์บเชิงซ้อนหรือว่า complex carbs ที่จะใช้เวลาย่อยและดูดซึมนานกว่า เช่นข้าวโอ๊ต ข้าวกล้อง คีนัว และมันหวาน โดยเฉพาะตอนที่ไม่ร้อนหรือว่าเย็นเป็นต้น ประเด็นก็คือ ถึงแม้ว่าคาร์บเชิงซ้อนนะครับจะดีต่อสุขภาพมากกว่า เพราะมันจะมีสารอาหารและเส้นใยอาหารมากกว่า และช่วยเราอิ่มท้องนานกว่าจริง แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเรากินคาร์บเชิงเดี่ยวไม่ได้ ขอแค่ให้เรากินไปพร้อมกับอาหารหลักชนิดอื่นด้วย นั่นก็คือโปรตีนและไขมันดี เช่นเราอาจจะกินผลไม้หลังอาหารภายใน สามสิบ นาทีเป็นต้น นอกจากนี้นะครับ นักวิจัยยังพบว่าถ้าเราต้องกินอะไรเข้าไปก่อน แล้วออกกำลังกาย คาร์บเชิงเดี่ยวนะครับ อาจจะเหมาะกว่าคาร์บเชิงซ้อนด้วย เรามาดูกันต่อครับว่า ถ้าเป้าหมายของเราคือ อยากจะลดน้ำหนัก อยากจะสร้างกล้ามเนื้อ อยากจะเพิ่มความทนทานเวลาวิ่ง หรืออยากจะทำ ketogenic diet ต่อเนื่องนานๆ เวลากินคาร์โบไฮเดรตที่ดีที่สุด หรือเข้ากับเป้าหมายของเรา คือเวลาไหน หนึ่ง ถ้าอยากจะลดน้ำหนักควรกินคาร์บเวลาไหนดีที่สุด เวลาที่ดีที่สุดในการกินคาร์โบไฮเดรตสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการลดน้ำหนักนะครับ อาจจะดูสับสนพอสมควร งานวิจัยชิ้นแรกที่ใช้เวลาติดตามผู้เข้าทดลอง เจ็ดสิบแปด คน เป็นเวลา หก เดือนพบว่ากลุ่มที่งดกินคาร์โบไฮเดรตตอนเย็น จะสามารถลดน้ำหนักและลดไขมันในร่างกายได้ดีกว่ากลุ่มที่กินคาร์บกับทุกมื้ออาหาร แต่งานวิจัยในปี สองพันสิบสี่ จะแย้งว่าการกินคาร์บตอนเที่ยงหรือว่าตอนเย็นจะให้ผลลัพธ์ใกล้เคียงกัน และ calorie deficit ยังจะเป็นปัจจัยหลักในการลดน้ำหนัก ในอีก สี่ ปีต่อมา นักวิจัยได้สังเกตและพบว่าร่างกายเราจะ burn คาร์บได้ดีกว่าในตอนเช้า และจะใช้ไขมันเป็นพลังงานมากกว่าในตอนเย็น ผู้เชี่ยวชาญจึงแนะนำมาว่าเราอาจจะกินคาร์บในสัดส่วนที่มากกว่าในตอนเช้า เพื่อที่ร่างกายจะได้ใช้เป็นพลังงานหมด แล้วตอนเย็นค่อยลดแป้งลง เพื่อบังคับให้ร่างกายใช้ไขมันมาเป็นพลังงานแทนเป็นต้น ซึ่งส่วนตัวนะครับผมมองว่าร่างกายเราจะมีนาฬิกาชีวภาพที่เรียกว่า circadian rhythm ที่จะทำงานตามเวลาขึ้นลงของพระอาทิตย์ และอาจจะมีส่วนในการเผาผลาญคาร์บมาเป็นพลังงานได้ และที่สำคัญนะครับ พอตกเย็นมาเพื่อนๆส่วนใหญ่จะไม่ได้ใช้ชีวิตแบบ active เหมือนตอนกลางวันด้วย ซึ่งนี่ก็อาจจะมีผลทำให้ร่างกายเราใช้ไขมันเป็นแหล่งพลังงานหลักในตอนเย็น และ burn คาร์บหรือว่าน้ำตาลกลูโคสในตอนกลางวันมากกว่าเป็นต้น ดังนั้นเวลาในการกินคาร์บเพื่อการลดน้ำหนักนะครับ เราอาจจะดูที่ความสบายใจของเรา ความชอบ และความสะดวกของเราดีกว่าว่า จะกินคาร์บเยอะกว่าในตอนเช้าหรือว่าตอนเย็น เพราะถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ปริมาณคาร์บที่เรากินใน หนึ่ง วัน จะเป็นปัจจัยที่มีผลต่อ Calorie Deficit มากกว่าเวลาในการกินคาร์โบไฮเดรต และที่สำคัญในช่วงลดน้ำหนักนะครับ เราก็ควรเลือกกินคาร์บที่มีเส้นใยอาหารสูงๆเป็นหลักก่อนด้วย เพื่อที่ร่างกายจะได้รับสารอาหารที่เพียงพอ และเรารู้สึกอิ่มท้องนานขึ้นด้วยนั่นเองครับ สอง ถ้าอยากจะสร้างกล้ามเนื้อ เราควรกินคาร์บเวลาไหน ถ้าเราอยากเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับ เราจะต้องเริ่มกินคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนให้เพียงพอไปพร้อมกัน เพราะงานวิจัยพบว่าการกินคาร์บและโปรตีนหลังออกกำลังกายภายใน สองถึงสาม ชั่วโมง จะช่วยเพิ่มการสร้างกล้ามเนื้อหรือว่า muscle protein synthesis ได้ดีขึ้น ต่อมาจริงอยู่ว่าตอนนี้ก็มีงานวิจัยหลายชิ้นที่แย้งมาว่า เราอาจจะกินแค่โปรตีนหลังออกกำลังกาย โดยไม่ต้องกินคาร์บก็สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้เหมือนกัน แต่เราอย่าลืมนะครับว่าระหว่างที่เราเล่นเวทเทรนนิ่ง ร่างกายเราจะใช้ไกลโคเจนที่ได้จากคาร์โบไฮเดรตมาเป็นแหล่งพลังงานหลัก และที่สำคัญการกินคาร์บให้เพียงพอจะช่วยร่างกายเรามีแหล่งพลังงานมากพอไว้ใช้แทนโปรตีนหรือว่าแทนกล้ามเนื้อ และจริงๆแล้วโปรตีนควรถูกใช้ในการซ่อมแซมร่างกายและสร้างกล้ามเนื้อมากกว่าด้วย จากการศึกษายังพบว่าการกินคาร์บหลังออกกำลังกายจะช่วยชะลอการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อหรือว่า muscle protein breakdown ได้ดี ซึ่งจะส่งผลดีต่อการสร้างกล้ามเนื้อด้วยนั่นเองครับ ดังนั้นคำแนะนำจากผมก็คือถ้าเป็นไปได้นะครับ อาหารมื้อหลักหลังออกกำลังกาย ควรมีคาร์บและโปรตีนเยอะๆไปพร้อมกันดีกว่า สาม ถ้าอยากจะเพิ่ม endurance อยากวิ่งอึดขึ้น และอยากจะให้ร่างกาย recover ได้ดี ควรกินคาร์บเวลาไหน ความอึดในการออกกำลังกายนะครับ จะเรียกว่า endurance และการกินคาร์บก่อนระหว่างและหลังออกกำลังกาย จะสำคัญมากๆ ถ้าเราอยากจะเพิ่มความทนทาน เพราะ สาม ปัจจัยสำคัญในการเพิ่ม endurance ก็คือ หนึ่ง เราจะต้องออกกำลังกายให้นานต่อเนื่อง หรือให้ถึงเวลาที่กำหนด สอง ร่างกายเราสามารถฟื้นตัวได้ดี เพื่อที่จะออกกำลังกายได้ในวันต่อไป สาม กล้ามเนื้อไม่บาดเจ็บ และไม่ปวดเมื่อยมากเกินไป เป็นต้น โดยปกติแล้วนะครับ การออกกำลังกายนานๆ จะทำให้ร่างกายเรามีการใช้ไกลโคเจนจากตับและกล้ามเนื้อมากขึ้นจนเกือบหมดอยู่แล้ว ดังนั้นการโหลดคาร์บก่อนออกกำลังกายประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง จะช่วยให้เราออกกำลังกายได้นานต่อเนื่อง โดยที่แรงไม่ตก พอหลังออกกำลังกายเสร็จแล้วนะครับ เราก็อาจจะกินคาร์บเข้าไปภายใน สามสิบ นาที หรือรอไม่เกิน สี่ ชั่วโมงด้วย เพื่อช่วยให้ร่างกายเราฟื้นตัวได้ดี และสามารถสร้างไกลโคเจนขึ้นมาใหม่ได้นั่นเองครับ คำถามสุดท้ายก็คือถ้าอยากทำ low carb diet หรือ ketogenic diet เราควรกินคาร์บเวลาไหนดีที่สุด ก่อนอื่นนะครับ การกินอาหารแบบพร่องแป้งเช่น Ketogenic Diet หรือการกินคาร์บน้อยๆ แค่วันละไม่เกิน ห้าสิบ กรัม อาจจะช่วยเราลดน้ำหนักได้เร็วขึ้นจริงในช่วงแรกๆ แต่เราไม่ควรทำตามสูตร Low Carb Diet เกิน สาม เดือนดีกว่า เพราะมันจะส่งผลเสียต่อร่างกายเรามากกว่าผลดี เช่นประจำเดือนอาจจะขาด ผมเริ่มร่วงมากขึ้น และร่างกายดูโทรมเป็นต้น และรู้ไหมครับว่าการกินคาร์บวันละ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม ยังจะถือว่าเป็นการกินอาหารแบบ Low Carb Diet อยู่ด้วย ทีนี้ถ้าเราเป็นคน Active หรือออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เราควรดูด้วยว่าภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนหรือหลังออกกำลังกาย เรากินคาร์โบไฮเดรตเข้าไปในสัดส่วนที่มากกว่า เพื่อที่เราจะได้มีแรงออกกำลังกาย หรือช่วยร่างกายเราฟื้นตัวได้ดี หลังจากการออกกำลังกายเสร็จนั่นเอง ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าเราเป็นคนชอบหิวบ่อยๆ ตอนกลางคืน โดยเฉพาะช่วงก่อนเข้านอน เราก็อาจจะดูด้วยว่าเรากินคาร์บกับมื้อเย็นเพิ่มมากขึ้นด้วยดีกว่าครับ เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับว่าสำหรับคนออกกำลังกายที่ต้องการลดน้ำหนักลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อ และเพิ่มความแข็งแรงในการออกกำลังกายด้วย เราจำเป็นจะต้องกินคาร์บให้เพียงพอ และเน้นกินคาร์บเชิงซ้อนหรือว่า complex carbs เป็นหลักด้วย ต่อมาแน่นอนว่าสำหรับนักกีฬาอาชีพ และเพื่อนๆที่ออกกำลังกายมากกว่า สอง ครั้งต่อวัน เราอาจจะต้องเริ่มกินคาร์บบ่อยขึ้นทั้งก่อนระหว่างและหลังออกกำลังกาย แต่สำหรับเพื่อนๆที่มีเป้าหมายในการลดน้ำหนักลดไขมัน และอยากจะมีสุขภาพแข็งแรงทั่วไปนะครับ เราควรโฟกัสไปที่ปริมาณ และคุณภาพของคาร์โบไฮเดรตที่เรากินใน หนึ่ง วัน มากกว่าเวลาที่เรากินคาร์บดีกว่าครับ ตอนนี้เพื่อนๆกินคาร์บมากสุดในตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นครับ และได้ผลลัพธ์ยังไงบ้าง ถ้ายังมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาไปกับการ diet และการออกกำลังกายที่ผิดวิธี และอยากจะมีหุ่นในฝันให้ตัวเองดีใจ และมั่นใจมากขึ้นภายใน สามถึงหก เดือนนี้ แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยแล้วก็ปรึกษากันก่อน ถ้าเคมีเราตรงกันนะครับ ผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆโดยเฉพาะไปเราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ